เอาไปด้วยเอาไปด้วย
ไหนผมลองหน่อยดิไหนผมลองดิ
นุ๊กธนดลลิ้นเร็วมากเลยนะครับผม
ทุกคนครับ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะผมก็หวงของผม
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาอะไร
คุณอยากโดนหรือไง
โดนอะไร ผมจะได้ดูไงว่าบ้างอะไรใครมันไปเร็วกว่ากัน
อันนี้คือ ผมไม่อยากจะพูดนะครับทุกคน เขาเห็นนุ๊กทำลิ้นเมื่อกี้เขาก็
เขาห่วงแล้วนะ
ว่าหวง
อ่า
ก็เลยอยากจะทำใส่อยากจะทำคืน
ประชด
ประชดประชัน
ไม่ผมก็อยากทำให้พี่เขาดูเหมือนกัน
ก็ได้
เอาอะไรเนี่ย